สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้จะพากันไปที่วนอุทยานแพะเมืองผีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โดดเด่นแล้วก็แปลกตานะครับ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับเป็นเสาดินที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำแล้วก็ลมนะครับ จนเกิดเป็นรูปร่างต่างๆ คล้ายประติมากรรมธรรมชาตินะครับ บางคนอาจจะเปรียบเทียบที่นี่ว่าอาจจะเป็นแกรนด์แคนยอนขนาดย่อมนะครับ หรือว่าเสาดินนาน้อยในจังหวัดน่านก็มีนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเสาดินจะมีรูปร่างแปลกๆต่างๆนะครับผุพังตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ที่นี่ยังมีเส้นทางเดินธรรมชาตินะครับในระยะสั้นที่สามารถเดินสำรวจได้เองนะครับ แต่ว่าวันนั้นผมไม่ได้เดินนะครับ เพราะว่าร้อนนะครับ แล้วก็มีประวัติต่างๆนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับคนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดเมืองรองนะครับ ซึ่งจะต้องตั้งใจไปเนาะ แต่ถ้าใครไปแพร่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้มาที่นี่ละกันนะครับ แล้วก็แนะนำให้มาช่วงเช้าไม่งั้นก็ช่วงบ่ายแก่ๆนะครับ เพราะว่าแดดมันแรงแล้วก็ร้อนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเสาหินที่เกิดจากการผุพังนะครับของการกัดเซาะของลมของน้ำนะครับ ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับแพะเมืองผีนะครับก็ยังมี ความมีธรรมชาติอีกเยอะแยะนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ผาผอแร่นะครับ ผาที่ สวยงามผาหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศด้านบนมุมสูงนะครับของแพะเมืองผีนะครับ สรุปแพะเมืองผีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบถ่ายรูปแนวธรรมชาติหรือ adventure นะครับเบาๆนะครับมาได้นะครับ สวัสดีครับ